จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ามื้อนี้ก็วันพฤหัสเด้อจ้า จ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้ล้มช้างเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สิพาไปเบิ่งจ้าว่าล้มช้างเป็นอีหยังจ้า ช้างเฒ่าแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งจ้า
เฮ้ยไง ถ้าไทยเห็นอันนี้มันหนูแตก
เอ้ย
โอ้ยปวด อ่าใครยังไงก็สูงอ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เออทำไม เฮ้ยโอ้แต่ที่มันออกละ เออ มา ไป กันมาต่อ
โอ้ฮอนฮอนฮอน
ถอดล้อออกมา แล้วก่อน
อื้อหือ
จ้านี่แหละจ้าช้างเฮาจ้า ถ้าหลายปีแล้วจ้ารอจ้า มึงได้จ้าเฒ่าคักเฒ่าแน่จ้า จนว่ารอปูดขึ้นจ้า เฮาก็เลยสิเปลี่ยนใหม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ป้ากำลังขันน็อตออกจ้าขันออกเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ก็สิได้ถอดล้อเปลี่ยนนะจ้าบัดนี้ นี่จ้าเฮาได้ไปดาวขาเพิ่นมาใหม่จ้านี่จ้า ขาเพิ่นบวมข้างหนึ่งจ้า ตีนกับขาก็อันเดียวกันละจ้า จ้าเฮาก็ได้ไปซื้อมามื้อนี้ละจ้า สิเปลี่ยนตีนเปลี่ยนขาให้เพิ่นใหม่จ้ามื้อนี้
โอ้ยเดี๋ยวขอทางเลยวะ
พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นถูกๆเด้อจ้านี่พ่อแม่พี่น้องแพงคักแพงแน่จ้า อันตั้งแต่ เก้าปีที่แล้วจ้าเฮาซื้อ หมื่นหนึ่งนี่แหละจ้าทุกมื้อนี้หมื่นห้าละจ้าหมื่นห้าพันนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่จ้าเบิ่งตีนเก่าเพิ่นจ้า ตะลิโตนซาดคักว่าจ้า จนว่าอันปูดพุยุขึ้นจ้าถ้าแม่นบ่ปูดก็เลยบ่ได้เปลี่ยนใหม่ดอกค่ะ เฒ่าคักเฒ่าแน่ละจ้านี่
บ่เท่าไปไหนดอก
<laughs> บ่เฒ่าปานใดบ่ดอกติตั้งแต่เจ้าของบ่ทันได้เกิดพู้นติ
แล้วบอก
จ้าถอดน็อตออกเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้เอาอั่น
เนี่ย
ขึ้นเขียงเคี่ยได้จ้าอันคั่วได้จ้าบัดนี้
เดี๋ยวเสียออกมากันอย่าฟ้า
ได้ยังขอไปกัน
ลิ้นพันกันจ้า
ยู่ ที่มันออกมา
บัดนี้สิขึ้นเขียงคั่วได้จ้าบัดนี้
ที่มันออกมาไกลๆรถก่อน เอาไอ้
เสียงมาทางทาง
ไอ้ข้างหน้าเจ๊ เออ
นี่พ่อแม่พี่น้องแตกเคือพักแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ขับรถ รถบิดบอก
ไปกากากานี่ลมนี่ลม
ไปรถไปรถ เราข้างหน้า
คั่วบังดูคือมันเฉียดอีโมเขาอ่อนซนอยู่หันหลายอยู่ติกะ
ที่แตกง่ายทางสติ
แตกง่ายคักแตกง่ายแท้
กินเจียงเหรอ
เออเอาไว้ดีละเอาลองมาเลย เอาขั้วนี่ละ เอาลอกไหมอะ
อย่าไปเอาหรอกแค่
จ้านี่จ้าสร้างสามคนนี่แหละจ้าพ่อลูกนี่แหละจ้าสามพ่อลูกคนนี่แหละ
ออกเสียงมันหลบลง
ถ้าเบิ่งจ้าเพิ่นสิคั่วได้บ่จ้า
เดี๋ยว
สร้างจำเป็นนะจ้า จ้านี่แหละจ้าเขาเอิ้นลมสร้างจ้า
ยังยังงั้นเอาไหม
ขึ้นมาเลยปล่อยลมออกกันนะคันจุกออก
แกะแกะ
โดนๆหลายปีมีทีหนึ่งจ้าจ้านี่
ปล่อยจุกออก คันออกเลย
มันเฮ็ดยากจ้าเขาก็เลยเอิ้นลมสร้างจ้า
เบิ่งแล้วก็จื้อไว้ นี่มือคันเดียวจับดีๆมันทางนี้จับมันมัน
โอ้ย
จับมันมันหมุนไปเลยหมุนดึงออกเลย
แมวแมวหลีทาง
เอาที่
บอกสักอย่างครับมา
เอาเอาไว้
จับน็อตกับกันไว้ที่ทางหลุด
จ้าบัดนี้เฮาก็สิได้ ไล่ขอบออกได้จ้าบัดนี้
ลงอยู่บ่
ลงแล้วลง
สร้างจำเป็นจ้าเครื่องมือบ่มีก็ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้า
แต่เลี้ยงเขาไว้งัดตะปูพอตะปูไปควงเอามางัดอย่างเลยวะ
ตอกมือตอกของเด้อฟ้าเอ้ย
ลงแล้ว
สิคั่วเอากระทะออกกับอันยางในเด้อจ้ามาเปลี่ยนใส่ล้อใหม่จ้า
เอาละเอาปีนทางนี้
บัดยังดูไม่แบบ
จะได้ปีนขึ้น โอเค
ไป เลย
เอ้ยสอง
ขึ้นบ่ล่ะ สร้างนักเด้อสร้าง
ว่างคือ สวัสดีครับ รักกันปะ ดีกว่าเบาๆ
เอาสร้างไงน่ะ
ครับโต๊ะไหน
ครับ ว้า
เอาฝ้าโซ่อยู่อ่ะนี่คือ
โอ้สร้างน้อยหิวข้าวแล้วบัดนี้
เดี๋ยวอร่อยลูก
ได้หยังกินข้าว
ทอดหมูครับ
ตายก่อน เขียนไปถึงรุ่มนะรถมาก นี่
เอาครับกินข้าว
ลมบ่ขึ้นบ่ติงเลยว่ะ
แซ่บบ่
ครับ
ไหนวะ สามคนรู้กล้าไปจมรู้
ปิดไว้ก่อน
ขึ้นบ่
หิวข้าว
ขึ้นได้เอารอบเลย เลือดถูกเขียนเป็น
จังได๋สิยกขึ้นละบาดนี้
สาม
<laughs> ขี้แตกพูด
กล้าขึ้นแห้งเหรอวะ
<laughs> ยกสองคนบ่ขึ้นติ
เดี๋ยวนะ
สร้างน้อยมาขึ้นเลย
เอาเลยจ้า
จั่งซั้นก็บ่เอิ้นช่างแล้วแหมเนาะ
ลงลงลงแม่
ต้อง
จ้าอืม
โอ้โหเสียงไฟเลยว่ะ
แล้วก็
จ้าแล้วข้างหนึ่งแล้วจ้างัดกระทะออกได้ข้างหนึ่งแล้วกำลังสิเฮ็ดข้างต่อไปเด้อจ้าบัดนี้ ก็สิไล่คือเก่าล่ะจ้า เครื่องมือก็บ่มีดอกค่ะ
เอาก็ เออ
ใช้สแลงงัดตะปูเอาจ้ามางัด
ไป อืม
ช่างจำเป็นจ้า
เอาไปไหนออกละ พี่ แล้วก็ แล้วก็ ออกละ เลี้ยงเลี้ยงไปเลย เอา บอกว่าต้องต่อจะเสียบเอาเองลง เออ มึงก็จะมีเอ็นแหนงแย่แต่ไปแน่ ไปไป ไปลงละ
ออกแล้วบ่พ่า
ลงได้แปดสิบโล
พอแล้วแบบที่ลูก
จ้า อั่น บัดนี้ก็หลุดข้างที่สองแล้วล่ะจ้าบัดนี้
พอ
แม่ก็แป๊บ
เดี๋ยว
โอ้ย ไหนเยอะ
จ้าบัดนี้ก็สิได้งัดยางในออกเด้อจ้าบัดนี้
เอาจับไว้นะ
ไปไสล่ะช่างผู้หนึ่ง
เตี้ยดิ เตี้ยไปเตี้ย
เอาลูกแม่ไปลักนอนหยังอยู่ในล้อรถหั่นลุกขึ้น
เอาแม่
<laughs> งัดใส่กันไปนอนหยังอยู่ในล้อรถ ไม่ได้หม้องนอนดีเด้ <laughs>
หนาวหนาว
ฝนก็ตกรินเด้อจ้า เพิ่นก็เลยได้ไปลี้นอนอยู่ในล้อรถ
เหยียบเหยียบมันกันลงดูเออเหยียบมันกันลง
ฝนตกรินแทงแซะแทงแซะอยู่นี่จ้า
น้ำ
ฝนก็ตกริน
นี่งานมันถืออย่างไรด้วย
ได้แล้ว
ไปไปอันนี้มาจับ อันนี้เอามา เบิ้งไว้ เบิ้งที่เฮ็ดเป็นยักษ์เยียบ่
เอ้ย
เอาไงไหม งานพวกนี้มันแข็งมันอ่อนแบบไหน ไปไปเออนั่นละเอางานเป็นรูดซะก่อน เรามาเสียบกับพี่
ติงอยู่บ่กะ
อย่าเสียบไก่เสียบไก่มันงานพอขึ้นเสียบด้วยจ้อ
จ้ามันติงอยู่ติ
เออ ระวังมันปึ๊ดเออเพราะเราจะเข้าไปเลยว่าดิถืออย่างไง
มันเด่นใส่เจ้าของเด้อ
เตียขึ้นงัดถึงว่าบักเตีย
เอาไป เสียบเอาเออเสียบเอาไปหู้ละไปเสียบเอาไปเออนั่นละ
หาเฮ็ดบ่เฮ็ดก็เป็น
เกิดเกิด งัดไป
เออเขาเลิก
เอาเลิกเกินถืออย่างไง เอาหลอกไหมเดี๋ยวฝ้าเอาหลอกดิ เออ เอาดาวอันนี้มาจกใส่ด้วย จกออกมา มันจกจกเอาได้เลย เอาดึงล็อก ค่อยๆดึงล็อก ไป เห็นไหม เออดึงออกมาสละ
ครัวสร้างเด้อจ้าครัวสร้าง
ไล่ลมปันไล่ลมออกมา เออนี่แหละ เออมันตกก่อนเลย นี่เขาได้หลุดของ
โอ้ยยังบ่รุด
เออ มันถึงมากมีของ เออ เอาเดินเดินไปอยู่แล้ว ขามันเดินกะมือหน่อย เอาดูละ เดี๋ยวเดี๋ยวสี่แก เอามาดิ เอามาดึงพี่ ดึงพี่ดึงออกเออเออหน่อย เออ อันไหนทั้งแมง
เอ้ย
ดึงขึ้น พี่ เดี๋ยว ลมค่าลมเอาดิคน ดึง อยู่มั้ยให้มันตกลงไป มันบ่เข้า ไก่อยู่ดิ
ว่าเอาแก๊สมาสีใส่ดูดไปเลยมุบเขาเอง
เออของเขาก็เป็นสัตว์
ขอดขอดนะ มาของไงมาของไง
อือ
เฮ้ยมาของไง
กูชอบเรื่องของใจ
อย่าไปเหยียดเนี่ย
มันสิบุบลงไว้
ตา
สูบลม
เข้าไปกะ
หลอกลง
ได้มายานหลอกลง เร็วเร็วเร็ว
เราค่อยถ่ายตอนใส่เล็ก
เอาเลย เลย
เออ
เดี๋ยวว่า
จ้าบัดนี้ได้พากันเอาล้อรถเข้ากระทะแล้วแล้วต้นกล้าสิมาสตาร์ทรถ
เอาเปลี่ยนสถาน
ตอนนี้เสียงของผมกำลังจะสตาร์ท
ไป ปั๊มลมสูบล้อรถเด้อจ้าเอาติดบ่โอ้ สตาร์ทลองดูสิสตาร์ทติดบ่นี่ เอาหยาวบ่นี่
เปิดกัน
เอาอึด อึดอึดอึดติดบ่ติดติดบ่ติด
เฮ้ย
เบอร์นี้
เฮ้ยบ่ติดอีหลีจ้ามื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อจ้าอากาศเย็น เครื่องก็เลยเย็นนำจ้าคนก็เลยสตาร์ทบ่ติดบัดนี้เอาเปลี่ยนอ้ายบาดนี้ติดบ่ฟ้าเอา อึดอึดโอ้ติดอยู่ติดอยู่ มาเป็นสิได้ให้พ่อมาสตาร์ทให้ <laughs> เอ้น้องสตาร์ทบ่ติดเลยมื้อนี้ ฝนตกเบิดมื้อจ้าเครื่องเย็น
ยาเข้าไป ขอบใส่
เอาขึ้น
เอาไม่เดียวกัน เอาเลยกันยางไหม อะไรทางจุก
โอ้เด้
จ้าคือหาวงาบแท้ อากาศดีเนาะกะฝนตกลิ้นอยากนอนตั่ว
เอาหลอกลงมา เอา เอาหลอกเอาหลอกลงไปคอมข้างใน
ลง ลง
มีจังหวะดึงว่ามีจังหวะ เงาตัวตัวตัวเงามันเฮ็ดต้องแงะแงะ ไปขึ้น
<laughs> คนหนึ่งก็ลงคนหนึ่งก็ขึ้น
อีกไหมอีกไหม อ่ะ อ้าว ป้า เดี๋ยวเราวิ่งงานครับ บุยสยามให้ทานงานรอบสอง
จ้าสิได้เอารถอีแต๊กเข้ามาปั่นลม สูบล้อรถแล้วจ้าบัดนี้
บอกว่าอย่าพึ่ง ลง
หายใจไป ลงไปเตียง
จ้าคั่วคั่วเอาใส่ออกแล้วเด้อจ้าบัดนี้
โอ้นี่ผ่าอย่างเงี้ย
เสียกักต้น ใส่ออกแล้วกันดึงกินเลยดึงเอายางออกไป ครับได้แล้ว ดึงเอายางนอกออก ไป ดึงไป อีกอีกเรื่อยๆมันตั้ง หม้อตั้ง เลย เลย ดึงไป จะดึงว่าดึงเพื่อรักค่าเนี่ย
อยู่เลย
เก็บมาไว้ดิ เอาดึงไปเออได้ได้ได้ดึงไป ดึงไป
จ้าบัดนี้เราก็จะเอารอบดึงอันล้อออกจากกระทะเด้อจ้าเดี๋ยวกระทะมาใส่ล้อใหม่จ้า
เอาใจมา
ไหวไหว
ดึงไปกัน
ฟอดมาตอบ
เขากัน เปล่า ให้เพียใจคน เอาตีหน่อยไก่เด้อ ก็ตีแตกดิ โอ้ปวดแขน เดี๋ยวไปละเดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดออกเสียบง่ายไปไหนลง เสียบไปก็ มันเสียบทั้งนี้อยู่ อู้ทางนั้นวัฒนากะ ไม่ใช่ไม่หัว เออ ลืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องตองบ่ เอาจับเลยพอแล้ว ถูกแล้ว
เอาไม่เจ๊ โตโต
อืมหลุดแล้ว
สำเร็จได้เว้ย
งานลงอ่ะ
เดี๋ยวเอาก่อน เอาเอายันยันต้องกินปลดออก ยันเร็ว
งานเร็วเร็ว
แรง รอผมจังหวะเนาะ เอาปลดออกแล้วมัน กินมาติดตัวเอง ยิงว่าไขไม่จังหวะได้ไหม ไม่ขึ้นได้ขึ้นเอา คุณกิ้งนะคุณกะเอาไปยิงไว้คุณ ไปยิงไว้ได้ปะ
จ้าบัดนี้เราก็สิเอาล้อใหม่มาใส่เด้อจ้าบัดนี้
ไปแล้ว
ถอดล้อเก่าออกแล้วจ้า
ปัดปัดปัดนะ บ่ได้เอาน้ำมันเลยปะ น้ำขวด สบู่สบู่มันหลุดขอได้จังไหมอย่างเลย
นำ
เก็บ ตัว
ก็ต้นละ
เอ๊ะมันเลย
เขาคือเอาเข้าตีเขาตุกคืออย่างสิบล้อ เขาได้
เออ แม่น
ย่อย่อนี่คือมึง เออ
คมอยู่ ไว้
<laughs> ระวังควันได้ล่ะค่ะ
ขึ้นปะ เอา
จ้าสิได้เอารถอีแต๊กเข้ามาปั่นลม สูบล้อรถแล้วจ้าบัดนี้
บอกว่าอย่าพึ่ง
ไม่แกะไป
จ้าปั๊มลมแล้วก็สิได้มาสูบล้อรถเด้อจ้าบัดนี้
เขาว่ากะ
โอ้
จับดีๆได้ไหมเออมันเขาแห้ง เอาให้มันปิวอะไรมันออกคางเบิด
ผมไว้
ปะ ปะ
เอา เอาละ
ใส่รถ
ถอดออกกัน
เอาไปใส่รถไป
เต็มแล้วบ่กะ
ถอดออกกัน
ฟ้าฟ้า
สูบแล้วๆเอาไปใส่ติฟ้าบัดนี้
มันงัดล้อมันขึ้นเออเอาไปใส่รถ
งานออกกัน
อันนี้ เดี๋ยว งานลง มึงเล่นยังอยู่หันเกาะ กล้ามึงเล่นยังอยู่หันเกาะ
สูบไปไว้
เป็นชั่วโมงกูหนาวนะ ทั้งพี่
กล้าหอมบ่กล้ากินยางไหม
อยู่
บ่หอมดอกจ้ามันแพงโพด
โอ้ ให้ก็อยู่ต้นอยู่ อยู่ต้นมันหอมกัน อันนี้เอาแปลสภาพเรากัน
โอ้ยสูงเกินเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อืมล้อใหม่มันก็สูงซั่นล่ะ มันก็ทรงสูงซื่อดอกล้อใหม่
ลมนี่ปะดิ
จับซอยกันเด้อมันหนักเด้
มันเบาทันที ซีเข้าไป เดี๋ยวเอาตีนเอาเอาตีนมันเข่ากันซีเอาตีนเข่ากันโยกถอยหลังเดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง เดินหน้า นี่ซีกับตีนมันเข่าได้แล้วยัง เข่าเข่า มันจึงก็ถือน็อตเดียว
เอาเอาขึ้น
ร้านก็สูงแท้
โอ้ยสูงไปล้มออก ไปล้มออก
เดี๋ยว
ปล่อยลมออกติบัดนี้กะ
ตัดรถเดี๋ยว
ไปล้มออก
เข้าได้บ่ล่ะกะ
เออ
บัดนี้ได้เอาล้อเข้าเรียบร้อยแล้วจ้านี่สิขันน็อตเด้อจ้าบัดนี้
ช่วยแล้วคำพอดี
มื้อนี้ได้เวียกเดียวแล้วจ้าเปลี่ยนล้อรถจ้า
เอาใส่รถบ่ถือใส่น็อตบ่ถือ
หล่นใส่หัวกันเด้อขันดีๆเด้อขันบ่ดีขี่ไปล้อแล่นออกเด้กะ ล้อแล่นออกคือรถอีแตนไอ้เบียร์เดะ
อันนี้ เอาคันนี้มันตึงไว้เดี๋ยวว่ามันคัน
รถนี่มัน
เสร็จเรียบร้อยภารกิจเรา นี้
แต่มันตึงหน่อย
อันนี้เออหันเข้าไป
มันต่ำ
มันต่ำถูกไหมถูกไหมถูกไหม
แบบนี้ไม่ไหนใครหรอก
แท็กซี่มั้งเหรอซาแบบนั้นเข้าแบบนี้นะ
เจ้ากา
จับเนี่ยค่อย เอาแล้วไปก้า
เอาแล้ว
เอาเบิ่งแน่เงินเบิ่งแน่
เดี๋ยวช่วงนี้ยังว่าเขาหรอก ยังว่าคัน
เบิ่งกล่อง
แล้วแล้วบ่ก้า
แล้วแล้ว
<laughs> แล้วแล้วพะนะกาจ้า จ้ามื้อนี้ก็ค่ำมับเลยจ้าพากันเปลี่ยนล้อรถจ้า ฝนก็รินเบิดมื้อเบิดเว็นเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วพอดีจ้ากับค่ำจ้า จ้าคลิปนี้เราก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะจ้า ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้า เราก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บาย